สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมสวัสดี พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับผม วันนี้ก็มาชม พี่พลายจอกานะครับผมพี่พลายจอกานะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาส นะครับยามเช้านะครับ พี่ควานก็พาพี่จอกาไปถูต้นไม้นะครับ ถูต้นไม้แล้วก็มาอาบน้ำนะครับอาบน้ำขัดถูนะครับเพื่อให้สวยงามให้สะอาดนะครับผม เพื่อที่จะ รอนะครับไป เข้าไป รอรับผลไม้นะครับให้ ให้นัก ท่องเที่ยวที่มาทำบุญที่วัดนะครับได้มา ลอดท้องช้างมาให้อาหารช้างนะครับผม ในแต่ละวันนะครับช้างนะครับควานช้างนะครับวิถี ระหว่าง คนกับควานกับช้างนะครับ คนเลี้ยงช้างนะครับ ตื่นเช้ามาทำยังไงนะครับนอกจาก ไปตัดหญ้าหาอาหารนะครับผมไปตัดหญ้าหาอาหารแล้วนะครับ ก็ มาอาบน้ำนะครับแล้วก็ทำความสะอาดที่นอนนะครับ แล้วก็มาอาบน้ำ ในแต่ละวันทุกๆวันนะครับเพื่อ เตรียมความพร้อมนะครับ แล้วก็ พาไป ยืนรับผลไม้นะครับที่ ในข้างในนะครับข้างในนะครับ สวยขัดถูสวยๆหล่อๆนะครับผม อันนี้จอกานะครับเป็นช้างแดงนะครับเป็นสีผิวสีแดงนะครับ วันนี้ก็จะครึ้มหน่อยนะครับถ้าว่าเจอแดด นะครับเจอแดดเขาก็จะ ผิวจะไม่เหมือนใครนะครับ ผิวจะเป็นสีแดงทั้งตัวเลยนะครับเป็นช้างแดงนะครับผม อันนี้ก็เป็นน้องนะครับน้องแฟนนะครับผมนะที่เป็นควานนะครับดูแล ประจำนะครับผมดูแลประจำ ปีนี้อ้วนมากเลยโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับสมบูรณ์ บึนนะครับผม เป็นช้างที่ ลักษณะ พิเศษนะครับลักษณะมาไม่เหมือนใครนะครับ ก็ตาก็จะเป็นสีเหมือนตัวนะครับแล้วก็เล็บนะครับหาง แล้วก็พันธะนะครับ ทั้งตัวเลยนะครับผมขนสี แดงนะครับนะขนทั้งตัวเลย แต่ว่าก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเป็นอ่าแต่ว่าก็แปลกนะครับผม อ่าเราก็ เลี้ยงดูแลนะครับ นะครับ นี่ก็ให้นอนนะครับ ให้นอนเพราะว่าสูงนะครับ เรา ไม่สามารถที่จะ ไปขัดข้างบนได้นะครับ เพราะว่าน้องสูงมากเลยนะครับ ก็จอกาก็อายุ สิบสาม สิบสี่ ปีแล้วนะครับผม ถ้าเจอแดดมาดูตัวจริงได้นะครับ ที่วัดสมานนะครับ ตัวจริงนี่ เห็นได้ชัดเลยครับ สีผิวนะครับ หล่อมากเลยนะครับ ผมเป็นอีกเชือกหนึ่งนะครับ ของครอบครัวนะครับ ก็คือ จอกาก็เป็นช้างครอบครัวนะครับผม แต่ ก็คือให้น้อง ดูแลนะครับ เป็นควานนะครับ ดูแลนะครับ มาอยู่ที่วัดสมานนะครับผม มา ให้นักท่องเที่ยวมาให้อาหารมาถ่ายรูปนะครับ มาลอดท้องนะครับ ก็เรียนเชิญแวะมาชมตัวจริงได้นะครับผม น้องงานางาน้องจะยาว นะครับ ยาวไวนะครับ งาออกไวนะครับ งาออกไวมากเลยนะครับ ก็จะ อีกหลายเชือกนะครับผมนี่นะครับผม อันนี้เรา จอกามาอาบก่อนเลยวันนี้นะครับ นี่มองไป นะครับ ถ้ามาดูตัวจริงนะครับ สีแดงเลยนะครับผมสีผิวสีแดงทั้งตัวเลยนะ อันนี้ก็คือจะครึ้มๆหน่อยนะครับผมก็ไม่ค่อยออกสีเท่าไหร่นะครับ ถ้าแดดยิ่งแดดนะครับส่องนะครับ ก็จะสีแดงชัดเจนเลยนะครับ ดูตาก็ ตาจะเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับตาแล้วก็บันทะ ขนหางก็จะเป็นสีโค้กนะครับ สีแดงครับ ขนหาง นะครับ พันธะก็สีแดงนะครับ ทั้งตัวเลยแล้วก็ นะครับ เป็นก็แปลกเหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนใครนะครับ จอกานะครับผมจอกาก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม อ่าอันนี้ก็ คุณเสือคุณสิงห์นะครับ ที่ อ่าไปเจอคุณเสือคุณสิงห์คุณเสือคุณสิงห์ก็ถามหานะครับ คุณเสือคุณสิงห์ชอบมากเลยนะครับ จอกา ชอบมากเลย อ่า ไปเจอทุกคุณเสือคุณสิงห์ก็ถามหานะครับ ผมว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าก็ ตอนนี้นะครับ นานๆผมจะได้มีโอกาสมาถ่ายนะนะครับ ผมวันนี้ก็อยาก ให้ชมนะครับ ความหล่อนะครับ คุณเสือคุณสิงห์เคยมาถ่ายประมาณ สามปี สามปีที่ผ่านมานะครับสามปีที่ผ่านมา ตอนนี้น้องก็ สูงโตขึ้นเป็นหนุ่มครับ สูงกว่าเดิมนะครับผม เรายังไม่ได้พาน้องกลับบ้านนะครับเราก็ตกงานนะครับเราก็มาอาศัยอยู่ที่วัดสมาน นะครับ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะมี เรื่องราววิถีคนเลี้ยงช้างคลิปต่อไปนะครับเป็นวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับว่าในแต่ละวันในแต่ละเชือกนะครับ แบบไหนยังไงนะครับผมลักษณะแบบไหนยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ